สวัสดีครับ <coughs> คลิปแชร์สินค้าไอเดียของ oatonline นะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ebay นะครับผม แล้วก็จัดทำคลิปนี้นะครับ วันที่ 18 เดือน 10 ปี 2020 นะครับผม เรามาดูกันนะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon แล้วก็บอกเลยว่าเรียนกับเรานะครับ การันตีเลยว่าถ้าเพื่อนๆทำตามหลักสูตรรับรองเจอสินค้าขายดีแน่นอนนะครับ เรามาดูสินค้าตัวนี้เลยนะครับ โปรโมชั่น oatonline ค่าเรียนอะไรอยู่ที่หน้าเว็บไซต์เพื่อนๆไปดูได้นะครับผม แล้วก็เรามีเครื่องมือช่วยในการหาสินค้าขายดีนะครับ สินค้าชิ้นนี้นะครับขายบน ebay ได้ 19.99 ผมก็ตีคร่าวๆไปประมาณ 600 บาทนะครับ เป็นใบไม้ครับ ใบไม้ในราคา 600 บาท และมีฝรั่งซื้อ 622 นะครับ ส่งฟรีนะครับ คนขายอยู่ที่ไหนครับ บางบัวทอง นนทบุรี กรุงเทพ เอ๊ะ ไม่ใช่กรุงเทพ นนทบุรี ไทยแลนด์ บอกเลยครับ ขาย eBay ถ้าคุณมีไอเดียนะครับ บอกเลยว่าอะไรก็ขายได้ แต่นั่นแหละบลาบายบายใหม่นี้เขาขายยังไง keyword เป็นอะไร นะครับ เพื่อนๆสมาชิก eBay ครับ อยากรู้เฉลยนะครับ แจ้งขอเฉลยมาได้ที่โค้ด T18102020E1 กับ oatonline ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมบอกอยู่ทุกคลิปทุกวันนะครับผม อยากมีรายได้ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในยุคโควิดที่ผ่านมา เงินเดือนประจำรับรองเลยครับ อีกปี 2 ปีไม่มีทางขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดคุณขยันวิเคราะห์สินค้า eBay วิเคราะห์ keyword eBay ลงขาย eBay คุณดูครับ ยอดขายนะครับ นี่คือครั้งแรกนะครับ ที่พี่สอนส่งมา 200,000 ผ่านไป 20 วันครับ ลงของ 446 เป็น 197 ครับ ยอดขายโตขึ้นอีก 20,000 แล้วผมบอกเลยครับ เดี๋ยวแกส่งมาแน่ๆนะฮะ อีก 20 วัน อีก 20 วันนะครับ สินค้า 200 ชิ้น 300 ชิ้น ยอดขายจะเป็นอย่างไร บอกเลยว่าเงินเดือนประจำทำไม่ได้ แต่ไม่ใช่ว่าให้ลาออกจากเงินเดือนประจำมาทำ eBay นะครับ ไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็นต้องลาออก เพียงแต่ คุณทำไปพร้อมกัน ขยันลงทุกวัน และคุณก็จะมี งานเสริมงานที่2นะครับ ที่สร้างรายได้ให้คุณมากขึ้นดี ใครมีงานประจำก็ทำกลางคืนไป แต่ของพี่สอนนี่บังเอิญแกอยู่ภูเก็ต ไม่มีฝรั่งมา แกก็ต้องลุย eBay เต็มตัว ภายในเดือน 2 เดือนแกสามารถขายได้เดือนเป็นแสน เพราะขยันลงสินค้าและก็วิเคราะห์สินค้าครับ ทุกคนทำได้ครับ แต่หากใครอยากเรียนกับโอ๊ตออนไลน์นะครับ การันตีเลยว่าคุณจะเป็นอย่างพี่สอนได้ที่คุณตั้งใจทำจริงๆนะครับ ติดต่อโอ๊ตออนไลน์นะฮะ เห็นไหมฮะมุมซ้ายล่างนะครับ สแกน QR code มาคุยกับเราทาง Line Official Account สแกน QR code ที่ 2 เข้ากลุ่มนะครับ รับข่าวสารได้กับโอ๊ตออนไลน์ 5,000 คนนะครับ หรือไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับ คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับโอ๊ตออนไลน์ได้ทันทีเลยนะครับ หรือจะพิมพ์เองใน LINE ก็เพิ่มเพื่อน @oatonline นะครับ ให้กำลังใจเราง่ายๆครับ แค่เพื่อนๆ Subscribe ช่อง YouTube กดกระดิ่งนะฮะ เวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้รู้ด้วยนะครับ แล้วมาดูหน่อยนะฮะ เช้าวันนี้นะฮะ 9:49 นาทีนะครับ ประมาณ 9:50 นาที จะมีคนติดตามช่องเราครับ Subscribe กี่คนแล้วนะครับ ล่าสุด 1464 หรือ 65 ท่านนี่แหละนะครับ ล่าสุดนะ ไปดูหน่อยนะครับ จึ๊บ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 ลุ้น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 นะฮะ เช้าวันอาทิตย์นะครับ เมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลฮะ เสมอเอเวอร์ตันไปจะชนะอยู่แล้วเชียว 1469 ท่านนะครับ เท่าที่ผมจำได้โผล่ขึ้นมาอีกถึง 4 ท่าน ขอบคุณเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนเก่าๆที่ติดตามเราเสมอมาด้วย